สวัสดีครับอยู่กับผมช่องน้องภักดี channel ครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ วันนี้ก็เป็นวันเช้าวันอังคาร นี่ครับพามาดู ควายกินลำข้าวโพด ตัวใหญ่ครับ <laughs> ตัวใหญ่บึกเลย บรรยากาศยามเช้า ที่สกลนครครับ น้องภักดีมาดูควายกินลำข้าวโพด นี่ครับน้องภักดีกับคุณปู่
ร้อน ไม่ร้อนตัวเลยลูก มันไม่ร้อนทุกฝักเลย
<laughs>
มันเยอะ
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
พ่อมีเปลี่ยนแล้วอ่ะ เปลี่ยนแล้วครับพ่อ
นี่ยัง
ไปได้แล้ว
หักกันมันพร้อมบ่ยี่ ว่า
เอาหักของบ่ได้เลยมัน
โอ้ โอ้สบายเนาะมาหักกันกินพร้อม
ยังไง
นี่ครับแม่กับลูก
เดี๋ยวให้กินเล่น
ตอนนี้ควายราคาถูกครับ สองตัวนี้ไม่ถึง 50,000หรอกมั้งสองตัวเนี่ย
พ่อ
<laughs>
อันนี้ชื่ออะไรอ่ะพ่อ
ตัวไหนลูก ตัวนี้ตัวลูกมันนี่นะชื่อหนูพุกไง หนูพุก
ไข่มุกไม่ใช่เหรอ
หนูพุกไม่ใช่ไข่มุก
ไข่มุก
ตัวแม่มันชื่ออะไรไม่รู้
ชื่ออะไรอ่ะ
หนูให้เลี้ยงแล้วลูก
ต้องถามย่าลูก
ย่าดูหนูไม่ค่อยจำย่าเป็นคนตั้งชื่อให้
ตัวนี้ชื่อหนูพุกนี่ ขนมันยาวเหมือนหนูพุกไง นี่
น่ารักไหม
น่ารัก มาก
คือที่ตัวไม่ดี
นี่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับ
ก็บอกไม่เลี้ยงหรอกไม่ให้กินหรอกนู่นน่ะ
กินลูกหน้านี้มันแรงก็เลยต้องกินข้าวโพดแทน ไม่มีหญ้า ได้ครับตายลูกเดี๋ยวเข้าตาอะไรเนี่ย เออออกแล้ว
นะหาตัวนั้นลูก หาตัวเล็ก
มา
พอแล้วเรียนแล้ว
หาตัวผู้
ตัวไหน
นู่น ตัวนั้นไม่รู้ชื่ออะไรปีใหม่หรือเปล่าไม่รู้
ปีปิ๊ก
<laughs>
ไข่มุก
นะวันนี้คุณปู่ครับ
อันนี้คือไข่มุก
เอา ข้าวโพดรำข้าวโพดให้ควาย
เอาน้ำลูกเอาน้ำด้วยน้ำออกวันวัน กินขายาวอย่างนี้อยู่วันกินขาสั้น
นั่นไปถึงที่ไหนเหรอ
ใส่แบบนี้มันใส่กระตอเลยขาทางก็ ทางเขาไป
หมุนอย่างเดียวดิ
พ่อครับตัวไหนคือไข่มุก
ไม่ใช่นะลูกผมจำไม่ได้
น่าจะไข่มุกอะ
ถามญาติดูญาติรู้จักชื่อมันอยู่ดูมันลูก
ไข่มุกอะ
นี่ควายตัวผู้ด้วยตัวนี้นะ ตัวนี้จะซนหน่อยตัวนี้วานเกือบชนพ่อวานเนี่ย
ทำไมอ่ะใครกับชนพ่อเลยอ่ะ
หนาหนาหนา <laughs> มันเกือบซนเจ้าเลยเหรอ
ปูครับ
มันขี้ดื้อ
ใครกับชนพ่อ
ดอกแห้ง
ปูครับปูครับปูครับ
โอ้ย มันก็หยอกแห้งหดอ่ะ
มันเป็นอะไร
กินต้องมียาเสริมอยู่มันก็มียา
ปูครับ
กินไรกับค่ายคอมัน
มันจะตีอ่ะ มันจะขวิดอ่ะ
มันจะขีดเอา
ปูตีได้ไหมอ่ะ
ตีมันแล้วตีมันก็เจ็บ
ปูเคยตีตัวนี้ยังอ่ะ
เขามันหาเขามาเปลี่ยนใหม่แล้วเขามันจะ มัน กินเกินไปแล้วเขามันเปลี่ยนแล้ว
มันเกือบชนอ่ะ
ถ่ายรูปมันดู
มันดื้ออ่ะใช่ไหม
มัน action ลูก
action นะคะ action ของพ่อนี่แหละ action
น่าน่า
มันกลัวโทรศัพท์
action แล้วมันไล่เราลูกนั่นคือมันไล่เรา ไม่ให้ถ่ายไง
เฮ้ย
มันขออนุญาตไม่ให้ถ่าย
เออเนี่ยมันไล่เราเลยลูก มันบอกให้ไม่ให้ถ่าย
ขออนุญาตก่อนค่อยถ่าย
<laughs> เห็นไหมมันดุไอ้ลูกกิน ไหนมันไม่ให้ถ่ายเลยนะ มันถอยหลังเลยอ่ะ
มันเลยว่ามันยากไม่ให้ถ่าย
ดิปิดช่องปิดคลิปไปหน่อย
สวัสดี
ปิดคลิปไปหน่อย
สวัสดีกดติดตามกำลังใจให้ช่องน้อง ให้เราห้องดีแล้วค่ะกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ผมต้องเป็นคลิปได้ครับ เรา3 4 6 7กดติดตามกำลังใจให้ช่องดาวดี channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ